การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีผู้เรียนจำนวนทั้งสิ้น 874 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 43 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกฤษณะสายสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ท่านรองผู้อำนวยการเมรยาภาสี ท่านรองผู้อำนวยการสุทัศตากุลธราดล รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย มุ่งพัฒนาสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณภาพ โดยครูมืออาชีพ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนในทุกด้าน สู่ศตวรรษที่ 21 ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา สืบสานความเป็นไทย มีสุขภาพดีทั่วหน้า น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนา โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตั้งอยู่ในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor EEC โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และน้อมนำแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษา การสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงสืบสานพระราชปณิธาน ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สู่การปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ด้านที่ 2 โอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ พร้อมจัดแหล่งเรียนรู้และฝึกทักษะอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพของเด็ก และด้านที่ 3 คุณภาพการศึกษา การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน SDGs Sustainable Development Goals ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา จึงได้ดำเนินงานที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนให้เกิดความยั่งยืน ซึ่งเน้นด้านที่ 3 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ การมีงานทำ มีอาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต ผ่านการลงมือปฏิบัติของผู้เรียน ตามความถนัดหรืออาชีพที่ตนเองสนใจ เป็นอาชีพสุจริต และส่งผลดีต่อชาติบ้านเมือง โดยใช้เกตน้อย Job Model สู่อาชีพ ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารสถานศึกษาตามศาสตร์พระราชา ด้วยหลัก เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ สร้างคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ One Classroom One Product OCOP 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ สู่งานทำ สู่การมีอาชีพ ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ 4 C's ซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพตนเอง การขับเคลื่อนโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ มีขั้นตอนดังนี้ K. Knowledge of King's Philosophy การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ คู่มือแนวทางการดำเนินงานตามโครงการพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 E. Eyeball การวิเคราะห์บริบท สภาพแวดล้อมของชุมชนท้องถิ่น กำหนดหลักสูตรของโรงเรียน เสริมหลักสูตรด้านอาชีพ T. Team and Test เน้นการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม และการทดสอบเพื่อวัดแววอาชีพ N. Need Assessment and Network จัดประชุมวางแผนและกำหนดเป้าหมาย วางแผนจากการประเมินความต้องการของสถานศึกษา รวมถึงการสร้างเครือข่ายองค์กรทางการศึกษาจากทุกภาคส่วน O. OCOP One Classroom One Product การดำเนินการกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ สู่งานทำ สู่การมีอาชีพ โดยใช้กระบวนการ 4 C's C. Class การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เรียนรู้แบบบูรณาการพหุปัญญา ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยใช้การเรียนการสอนแบบ Active Learning C. Club การจัดกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ สภาพบรรยากาศการเรียนที่เอื้อต่อผู้เรียน สิ่งที่ชอบและใช่ C. Competition การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพในทุกด้าน ส่งเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ C. Career นักเรียนประสบความสำเร็จ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน มีงานทำ สู่อาชีพสุจริตได้ในอนาคต J. Judge การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล O. Open to Improvement การเปิดใจยอมรับการปรับปรุงแก้ไข การพัฒนาให้ดีขึ้น B. Best Practice รายงานการดำเนินงานสู่การจัดทำ Best Practice มีการขยายผลกับเครือข่ายคณะครูที่มาศึกษาดูงานจากโรงเรียนทั่วประเทศ จากกระบวนการพัฒนาตามรูปแบบนวัตกรรมเกตน้อย Job Model สู่อาชีพ ทำให้ผู้เรียนเกิดผลพฤติกรรมบ่งชี้ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในแต่ละระดับชั้น ดังนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย มีทักษะอาชีพเหมาะสมตามวัย ได้แก่ บาริสต้าน้อย และกล้วยเคลือบช็อกโกแลตฟองดู ระดับประถมศึกษาตอนต้น มีทักษะอาชีพตามความถนัดความสนใจ ได้แก่ มหัศจรรย์ใบไม้กลายร่าง และจุดเกิดเห็ด ระดับประถมศึกษาตอนปลาย มีทักษะอาชีพตามความถนัดความสนใจ สู่การลงมือปฏิบัติ ได้แก่ กล้วยป๊อปพอเพียง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีทักษะอาชีพตามความถนัดความสนใจ สู่การลงมือปฏิบัติสร้างรายได้ มีงานทำสู่การมีอาชีพ ได้แก่ น้ำพริกผัดมัทฉะทรงเครื่อง เกตน้อยคาเฟ่ และ Herbal Balm and Handmade Soap นอกจากนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อยส่งเสริมกิจกรรม One Classroom One Product OCOP โดยใช้รูปแบบเกตน้อย Job Model สู่อาชีพ ตามกระบวนการ 4 C's Class Club Competition and Career เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้ตรงตามจุดประสงค์และเป้าหมาย สอดคล้องกับพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ส่งผลให้เกิดทักษะ 4 Ins อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ดังนี้ 1. Industrious นักเรียนมีความขยัน รักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ 2. Income นักเรียนมีรายได้จากการทำงานระหว่างเรียน กิจกรรมทั้งในและนอกหลักสูตร 3. Independent นักเรียนทำงานได้ตามความถนัด มีรายได้พึ่งพาตนเองได้ 4. Individual Learning Styles นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจ ในสิ่งที่ชอบและใช่ จนประสบความสำเร็จ มีงานทำ มีรายได้ สู่การมีอาชีพ ในรูปแบบของตนเองได้ จากผลการดำเนินงานโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยรูปแบบเกตน้อย Job Model สู่อาชีพ มีการปฏิบัติงานปรากฏชัดเจน ในการทำงานแต่ละขั้นตอน ส่งผลต่อเป้าหมายและการพัฒนาอย่างมีคุณภาพอย่างยั่งยืน มีการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ จากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ที่ส่งเสริมสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือในการดำเนินทุกกิจกรรมด้วยดีเสมอมา